นี่คือเรื่องราวของผู้เล่นชาวไทยคนหนึ่งที่เล่น Minecraft กับผี และมันเป็นเรื่องราวที่ทั้งหลอนและพาให้จิตตก เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาฟังครับ
สนับสนุนโดย realm.in.th บริการให้เช่าเซิร์ฟเวอร์ทั้งบนคอมและมือถือ ราคาเริ่มต้นชั่วโมงละ 14 สตางค์ ตกวันละ 3 บาทเท่านั้น ลง mod ลง plugin ได้หมด หากเติมขั้นต่ำ 100 บาทขึ้นไป ใส่รหัสเพนกวินแลกเครดิตฟรีอีก 50 บาทไปเลย มาใช้บริการกันเยอะๆนะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้เล่นชาวไทยคนหนึ่งที่ได้ไปพบเจอกับเพื่อนเล่นซึ่งเป็นผู้หญิงในเซิร์ฟเวอร์แห่งหนึ่ง พวกเขาทั้งสองคนสนุกด้วยกันมากในเซิร์ฟแห่งนั้น และได้ร่วมเล่นด้วยกันเป็นเวลาหลายวัน นั่นทำให้ทั้งสองคนได้พากันไปเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวที่จะมีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้น ซึ่งนี่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงแรก ทั้งคู่ก็เล่นด้วยกันตามปกติและแทบไม่มีอะไร พวกเขาตัดไม้สร้างบ้านสวยๆด้วยกัน และนั่นมันก็พาให้ความรู้สึกของฝ่ายชายมันพัฒนาไปมากกว่าคำว่าเพื่อน อีกทั้งเขายังได้รู้ด้วยว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือนักเรียนโรงเรียนเดียวกันกับเขา และยังเป็นเพื่อนกันบนเฟซด้วยทว่าก็ไม่เคยทักกันเลย มีเพื่อนกันในเฟซด้วยความบังเอิญไป add ไว้เพราะเห็นว่าอยู่โรงเรียนเดียวกัน ในตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มรู้สึกผูกพันซึ่งกันและกันมากทว่าในระหว่างการเล่นนั้น ฝ่ายหญิงเขาก็มักจะมีอาการแปลกๆตลอด ทั้งการเดินที่ดูแปลกๆกระตุกกระตุกผิดปกติ แต่มันก็ไม่ได้แปลกอะไรมากทว่าในครั้งหนึ่ง จู่ๆฝ่ายชายที่บันทึกวิดีโอเขาก็ได้พบกับภาพแบบนี้ ตัวละครของเธอเงยหน้าขึ้นสูงและเดินไปเดินมาในบ้าน มันดูเหมือนกับคนคอหักไม่มีผิดเลย ซึ่งมันก็ดูทั้งตลกและดูหลอนแปลกๆ แต่อาการทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านของเธอมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะไม่นานตัวละครของเธอก็หลุดจากเกมไป ในตอนนี้ฝ่ายชายกำลังวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิงและขอเธอเป็นแฟน ด้วยการสร้างตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆไว้บริเวณบ้านและติดป้ายสารภาพรักรอให้เธอมาพบทว่าวันเวลาก็ล่วงเลยไปเป็นชั่วโมง เธอก็ยังไม่กลับเข้าเกมมาเลย จนเขาต้องออกจากเกมไปเพราะว่ามันดึกมากแล้ว และมันก็แปลกมากๆที่เธอยังไม่กลับเข้าเกม นั่นทำให้ฝ่ายชายลองไปส่องเฟซของเธอดูเป็นครั้งแรก และเขาก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้พบ ข้อความไว้อาลัยมากมายถึงการจากไปของเธอ เธอแขวนคอตายเนื่องจากเครียดเพราะเรื่องเรียน ยิ่งไปกว่านั้น เธอเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงที่พวกเขาเริ่มสร้างบ้านด้วยกันแรก ๆ เลย แล้วคนที่เล่นกับเขามาตลอดคือใคร หัวใจของเขาแตกสลาย ยิ่งไปกว่านั้นแล้วเนี่ย เมื่อเขากลับเข้ามาในเกมอีกครั้งหนึ่ง หัวของตุ๊กตาหมีตัวนั้นมันก็ได้ขาดออกโดยไม่ทราบสาเหตุ